สวัสดีครับ Carbright Products รีวิวอีกคันนะครับ อันนี้เป็นรถ Isuzu Highlander นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ใช้ได้เรื่อยๆ จนถึง ยี่สิบสี่ นะฮะ ตอนนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เอ่อรถคันนี้เข้ามาที่ร้านเนี่ยนะครับ เข้ามาทำหุ้มเบาะแบบสวมเบาะแคปปูพื้น ผ้าใบนะครับ เดี๋ยวผม รีวิวให้ดูนะครับว่า อันนี้ทำเสร็จแล้วแล้วงานออกมาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเอา อันแรกก่อนหุ้มเบาะนี่ หุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิมนะฮะเบาะรุ่นนี้ออกมานะฮะเป็นจะเป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็เราทำหนังสวมไปเพื่อช่วยรักษาเบาะผ้าไว้ ไม่ให้เสียเบาะเดิมนะครับ คือทำแบบสวม สวมนี่เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราตัดเป็นรุ่นตรงรุ่นของ D MAX ปี สองพันยี่สิบ เลยคู่หน้านะครับ อันนี้สีไวน์แดงนะครับเนี่ยผมถ่ายให้ดูนะครับเนี่ยไม่มีการแต่งรูปใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ่ายแบบสดๆกันนะครับ สวมทับนะครับ อาจจะมีตรงนี้อ่า อ่าหลวมบ้างนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในสภาพนี้ผ่านไป สี่ ปี ห้า ปีก็ยังเป็นสภาพเหมือนเดิมนะครับ เรามั่นใจได้เรามืออาชีพที่ทำหุ้มเบาะมาตั้งแต่ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ เราเปิดมาตั้ง สามสิบ ปี อันนี้สวมทับนะครับ จุดสังเกตคือหนังของเราเนี่ยเราใช้ตัวหนานะครับในในตัวหนา หนึ่ง มิลเต็ม ฟองน้ำ ห้า มิล แล้วก็ด้านในนี่นะฮะเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่คือเขาเรียกว่าผ้าทีคอร์ดนะครับรองซับเพิ่มความเหนียวทนทานนะฮะถ้า ทั่วๆไปเขาจะเป็นตัวบางๆหมดใช้ไปไม่เท่าไหร่ก็จะแตกตรงนี้นะครับ แต่ของเรานี่เราใช้ตัวหนาเนี่ยนะส่วนนี้ตัวหนาหนึ่งหนังหนาประกอบด้วยฟองน้ำลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ด แล้วก็ใช้ด้ายไนล่อนนี่นะครับ ด้ายที่เย็บในด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลย ฉะนั้นทางร้านนี้กล้ารับประกันปีแตกการเย็บให้ถึงสามปีเลยนะครับ เพราะเราใช้ด้ายไนล่อนเกรด A นะครับ นี่สวมทับลงไปเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สวมทับลงไปทั้งสองฝั่งนะฮะนี่นี่ให้ดูนะครับ นี่ครับ สวมทับสีไวน์แดงนะครับ สีอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าแต่ละคนชอบสีไหนเราก็ผิดกันสีนั้นนะฮะมีให้เลือกกว่าเกือบยี่สิบสีนะครับ อันนี้มาดูฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำเบาะแคปนะครับ นี่เบาะแคปหลังจากเราทำเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้เลย เบาะแคปฟองน้ำฉีดคำว่าฟองน้ำฉีดคือฟองน้ำแบบไหนนะครับอฟองน้ำเนี่ยนะฟองน้ำฉีดนี่คือไม่ใช่ฟองน้ำอัดคำว่าฟองน้ำอัดคือฟองน้ำเศษๆนะฮะแล้วมาอัดเป็นแท่งๆนะครับ แล้วก็สไลด์ออกมาเป็นแผ่นๆแล้วเอามาเสริม อย่างนั้นคือเขาเรียกฟองน้ำอัด ฟองน้ำธรรมดาก็คือแบบไอ้ที่นั่งแฟบๆทั้งหลายในฟองน้ำธรรมดา แต่ถ้าเป็นฟองน้ำฉีดคือเหมือนกับไอ้ตัวเบาะข้างในนี่นะฮะที่เป็นเหลืองๆอยู่ข้างในเบาะรถยนต์ที่เป็นมาจากโรงงานประกอบรถยนต์นะครับ เราทำฟองน้ำเนี่ยนะฮะ เป็นฟองน้ำฉีดนั้นพอเราฉีดขึ้นมามันจะต้องมีโครงสร้างนะฮะจะต้องมีเหล็กวิ่งอยู่ข้างในเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะฮะของจริงนะครับนี่ครับฟองน้ำฉีดจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับฟองน้ำฉีดข้างในก็จะมีเหล็กวิ่งอยู่ข้างในนะฮะเหล็กวิ่งนะครับอยู่ข้างในทั้งนี่เป็นตัวพิงแล้วก็ตรงนั้นตัวนั่งนะครับนี่ลิขสิทธิ์ของ Carbright Products นะครับเราเป็นผู้ออกแบบออกมานะฮะนี่นะฮะเห็นไหมครับนี่โครงเหล็กวิ่งอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ และนี่ก็เป็นตัวล็อกนะครับในสองฝั่งเลยข้างล่างก็จะเป็นตัวล็อกนี่นะครับตัวล็อกนี่เนี่ยนะฮะเนี่ยเป็นตัวเหล็กอยู่ข้างล่าง เวลาใส่ไปข้างในรถเนี่ยนะเราก็สามารถทำให้มันปิดเปิดอย่างนี้นะครับเพื่อจะเอาเครื่องมือฟองน้ำฉีดต้นทุนเราสูงนะครับราคาก็อาจจะสูงตาม แต่ว่าต้องคำนึงถึงว่าเฮ้ยประโยชน์ใช้สอยมันคุ้มค่านะครับคุ้มค่าคุ้มค่าเงินนี่คือฟองน้ำฉีดขึ้นรูปสำหรับเบาะแคปในรถกระบะนะครับถ้าต้องการประหยัดเราก็เป็นตัวนั่งอย่างเดียวนะฮะหรือประหยัดลงมาอีกอันหนึ่งก็เป็นตัวพิงครึ่งนะครับก็คือท่อนเดียวแค่นี้อ่านั่งสบายก็ต้องเป็นเบาะพิงเต็มทำไมพิงเต็มนั่งสบายกว่าพิงครึ่งเพราะว่าพิงเต็มเราพิงเต็มเนี่ยเราทำให้หลังเอียงนะครับหลังเอียงสังเกตง่ายเราถ้าเราเป็นคนขับรถนะครับเรานั่งเนี่ยนะหลังตรงๆอย่างนี้ขับก็ไม่สบายแล้วหลังเอียงเราก็ขับสบายแต่ถ้าเอียงมากเราก็เสียพื้นที่เยอะข้างหน้านะครับพื้นที่ในกระบะแคปเนี่ยมันจำกัดอยู่แล้วนะครับพื้นที่มันแคบฉะนั้นมันจะให้นั่งสบายเหมือนสี่ประตูก็คงไม่ได้แต่เราเอาค่าเฉลี่ยนะครับส่วนมากคนใช้รถกระบะคือพ่อขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังนะเราทำตรงเนี้ยนะฮะให้ลูกเรานั่งสบายหรือเราเป็นครอบครัวหรือระบบเครือญาตินะครับนั่งกันเนี่ยไปหลายคนเราก็ต้องเออคุ้มค่านะครับนะอย่างคนบางคนเป็นผู้รับเหมาอย่างเงี้ยนะฮะต้องให้ลูกน้องนั่งนะเราก็ต้องขับให้นะครับเพื่อไปทำงานกันได้สะดวกสบายนะครับของก็บรรทุกได้เยอะสำหรับรถแคปนี่นะครับตรงวัตถุประสงค์ เวลาเราเอาเครื่องมือนะครับเราก็เนี่ยให้ช่างเปิดให้ดูนะครับเปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับ นะ มีคนถามเยอะแล้วเนี่ยอย่างนี้นะครับอืมนี่เปิดเครื่องมือได้เหมือนเดิมปิดพับลงไปสองฝั่งเลยครับฝั่งนี้ก็เปิดได้นี่นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับฝั่งนี้ นะฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะลิขสิทธิ์ของ Carbright Products แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับนี่อย่างนี้นะครับ นะตอนนี้ก็เริ่มมี <laughs> คนเลียนแบบแล้วเอาฟองน้ำอัดมาทำนะครับแล้วก็ ใช้ไม้ เอ็ม ดี เอฟ อยู่ข้างหลังนะครับแล้วเวลาเป็นข้างล่างเป็นโครงไม้นะครับเสร็จแล้วเวลาใช้งานมันก็หลุดออกนะฮะลูกค้าก็กลับมาหาเราหลายคันนะฮะอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ของเราเราชี้ให้เห็นว่าคุณภาพเกรด A คือต้องเป็นอย่างนี้นะฮะฟองน้ำฉีดคือเป็นแบบนี้ นะครับ ฉะนั้นคุ้มค่าเงินท่านแน่นอนนะครับระยะยาวนะครับแล้วก็มาปูพื้นนะปูพื้นมีมากมายหลายยี่ห้อนะครับแต่ของเราเนี่ยเราใช้หนังตัวเกรด A สำคัญสุดคือหนังตัวด้านหน้าถ้าเป็นหนังตัวบางนะครับตรงนี้โอกาสขาดเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงที่ใส่รองเท้าขึ้นรถบางทีส้นสูงอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้ขาดได้ของไปเกี่ยวตั้งลังเครื่องมือเครื่องไม้อะไรเงี้ยมันก็ขาดได้แต่ถ้าตัวหนาเนี่ยมันจะใช้ทนทนเนี่ยตัวปูพื้นเกรด A ของ Carbright Products เนี่ยเป็นหนังตัวเดียวกับตัวเกรดตัวทำเบาะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานนะครับแล้วก็ฝีมือในการตัดเย็บดูครับนี่ครับปิดลงขอบนี่เรียบร้อยหมดนะฮะซอกเล็กซอกน้อยเราใส่เข้าไปหมดเต็มพื้นที่นะครับเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ตัดลงตัวกับเบาะแคปเลยนะครับของงานของเราเองนะครับเราเป็นโรงงานเย็บเองทุกอย่างนะครับท่านไม่ต้องห่วงแล้วก็ดูแลหลังการขายนะ นะครับร้านเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับผ้าใบเราก็ผิดเองนะครับนี่ผ้าใบปิดกระบะนะครับมีมากมายหลายยี่ห้อแต่ของเรานี่คิ้วตัวหนาคานตัวหนานี่ครับ คิ้วตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวบางของเรานี่เป็นตัวหนาเลยนี่นี่นี่เห็นไหมครับ นะคานก็เป็นตัวหนารับน้ำหนักได้หมดนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะ รถกระบะนะไม่ว่าจะเป็นรถแคปสี่ประตู นะ เก๋งนะเราสามารถที่จะทำได้นะครบนะฮะ มาทีเดียว นะได้คุ้มค่าท่านนะครับครบองค์ประกอบหุ้มเบาะเบาะแคปปูพื้นผ้าใบนะครับนี่ นะครับรถเก๋งก็ทั้งหุ้มเบาะทั้งปูพื้นมาทีเดียวได้ครบเลยคุ้มค่าเงินแน่นอนร้านอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะเย็บกันอยู่บนโน่นนะครับแล้วลานจอดรถเราก็สะดวกสบายเข้าซอยลึกนิดนึงแต่ท่านไม่ต้องห่วงมีห้องรับรองลูกค้าให้เสร็จนะครับมาที่ร้านนี่มาเลือกสีรอรับกันได้เลยเราแยกงานเป็นแผนกแผนกนะครับเนี่ยเราอยู่กันนะฮะหลายส่วนนะครับนี่ผมนั่งแล้วถ่ายซูมให้ดูนะฮะองค์ประกอบของเรานะครับนะเราเป็น ผู้ผลิตโดยตรงนะครับทำมาเป็นมืออาชีพกว่า ยี่สิบ ปีนะครับขอบคุณลูกค้านะครับถ้าสนใจสินค้าตรงไหนนะฮะมาติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ